สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ พี่น้อง เมื่อนี้คุณแม่สิพามากินบักเขียบ บักเขียบของเฮาก็อยู่ข้างฟาร์มเห็ดเฮานะคะ เป็นจังใดพี่น้อง บักเขียบหนังแท้เด้อนี่เด้อ บักเขียบหนังแท้คุณแม่บ่มสุกแล้ว พี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ๆงามๆปลอดสารพร้อมของเฮานะคะ คุณแม่สิพามากินบักเขียบ ผู้ใดอยาก ก็มากินนำคุณแม่เด้อมื้อนี้สุกเบิดเลยในถาดนี่ คุณแม่ก็สิ พามากิน เปิดเบิ่งเนื้อมันว่าเนื้อมันเป็นจังใดนะคะ เปิดเบิ่งเนื้อมันเนาะเบิ่งคุณแม่สิปีวิธีเฮากินบักเขียบเฮาลูดมาเลยค่ะเฮาลูดมาเลยบักเขียบหนังของเฮานี่ เขียบปลอดสารนะคะ มันสิลูดออกง่ายพี่น้อง หนังแท้นะคะนี่ หวาน เฮาสิลูดออกเลย มันก็สิเป็นหน่วยจังซี่พี่น้อง อืม หวาน พี่น้อง ใจกลางมันนี่พุ่นน่ะสุดยอด มึงดู บ่มีเน่าแล้วค่ะของเฮา เพราะว่าเฮาบ่บ่ได้ป้องบ่บ่ได้ฉีดยาแต่ก็บ่มีเน่าบ่มีแมงวันทอง เนื้อมันสิหอมหวาน คายเม็ดมันออกเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อมันสินุ่ม หวานคัก หวานกินกับข้าวได้แล้วค่ะพี่น้องว่ามันหวานธรรมดา พี่อยากกับบ่มีแล้วสังเกตค่ะ สังเกตหน่วยของเฮา หน่วยใหญ่ๆเพราะว่าเฮาใส่แปรงสีฟัน อ่าแปรงเอาเพื่อเพียออกเนาะพี่น้องมันจะหน่วยงามนะคะ บ่มีเพียเนาะ พี่น้องผู้ใดอยาก มากินน้ำแม่น้องหมวยอุดรธานีเด้อคุณแม่บ่มไว้ถ่ายอยู่ผู้ใดอยากก็แวะมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้คุณแม่สิกินเพื่อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า